สวัสดีครับ ทบทวนบทเรียนเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ห้องโครงการเกตโปรแกรมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในเรื่องของดอกไม้ ดอกนั้นทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืชดอก ซึ่งทำให้การผสมพันธุ์นะครับ หรือการสืบพันธุ์เนี่ยทำให้มีความ specific หรือมีความจำเพาะเจาะจงมากขึ้น พูดถึงข้อได้เปรียบหรือ advantage นะครับของการที่มีดอกเนี่ยก็คือจะมีเจ้าพอลเลนนะครับ ซึ่งปกตินะครับถ้าเกิดเป็นพืชที่วิวัฒนาการไม่สูงครับ สเปิร์มเนี่ยจะต้องว่ายน้ำนะครับเพื่อไปปฏิสนธิ แต่การที่นะครับพืชดอกเนี่ยมีการสร้างพอลเลนเนี่ยจึงทำให้สเปิร์มเนี่ยสามารถเดินทางไปผสมเนี่ยได้ไกลกว่าเดิมนะครับ นอกจากนั้นนะครับในโครงสร้างของเพศเมียเนี่ยนอกจากมีเซลล์ไข่แล้วเนี่ยเซลล์ไข่ยังถูกล้อมรอบด้วยออวูซึ่งอนาคตเนี่ยออวูจะเปลี่ยนไปเป็นเมล็ดนะครับ ซึ่งนะครับเจ้าเซลล์ไข่เมื่อพัฒนาไปเป็นต้นอ่อนหรือเป็น เอ็ม บริโอ แล้วเนี่ยก็จะถูกเมล็ดเนี่ย protect หรือป้องกันทำให้สามารถที่จะพักตัวหนีสภาวะแวดล้อมเนี่ยที่ไม่เหมาะสมได้ นอกจากนั้นครับเมล็ดของพืชดอกจะถูกล้อมรอบด้วยผลทำให้ช่วยในการป้องกันเมล็ดขึ้นอีกชั้นหนึ่ง นอกจากนั้นครับตัวผลยังเป็นตัวช่วยในการกระจายพันธุ์ของเมล็ดอีกด้วย โครงสร้างของดอกโดยทั่วไปครับก็จะมีองค์ประกอบสี่ส่วนได้แก่กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยก้านชูนะครับอับเรนูและอับเรนูก็คือ anther และส่วนประกอบที่สี่ครับก็คือเจ้าเกสรตัวเมียหรือ pistil ซึ่งจะมีองค์ประกอบสามส่วนก็คือ stigma style และ ovary ถ้าดอกไม้มีองค์ประกอบครบสี่ส่วนเราเรียกว่าดอกสมบูรณ์หรือ complete flower ถ้ามีองค์ประกอบหายไปอย่างใดอย่างหนึ่งครับเราเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์ นอกจากนั้นเรายังสามารถแบ่งเป็นสมบูรณ์เพศหรือไม่สมบูรณ์เพศนะครับได้ด้วยการพิจารณาแค่เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียถ้าในดอกนั้นมีเกสรเพศผู้และเพศเมียครบเราถือว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศหรือ perfect flower แต่ถ้าเกิดมีแค่เพศใดเพศหนึ่งนะครับอย่างเช่นพืชตระกูลแตงอาจจะเป็นดอกตัวผู้หรืออาจจะเป็นดอกตัวเมียอย่างนั้นเรียกว่า imperfect flower ครับ คราวนี้สำหรับหัวข้อนี้ที่สำคัญนะครับก็คือพอลเลนทำหน้าที่อะไร พอลเลนนั้นจะทำหน้าที่ในการสร้างสเปิร์มครับดังนั้นถ้าเกิดถามว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชดอกคืออะไรให้ตอบสเปิร์มและถามว่ามีพอลเลนไปทำไมพอลเลนเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการสร้างสเปิร์มนะส่วนของเพศเมียครับก็จะมีรังไข่นะครับซึ่งอนาคตก็จะเปลี่ยนไปเป็นผล ในรังไข่ก็จะมีออวูซึ่งอนาคตก็จะเปลี่ยนไปเป็นเมล็ดในออวูมีถุง เอ็ม บริโอ หรือ เอ็ม บริโอ แซก อีกทีหนึ่งซึ่ง เอ็ม บริโอ แซก อนาคตก็จะเปลี่ยนไปเป็น โครงสร้างที่ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นก็คือ egg นะครับงี้จะถามว่า egg ถูกสร้างมาจากใคร ก็ต้องตอบว่า egg ถูกสร้างมาจากถุง embryo หรือ embryo sac นะ หลังจากที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ได้แล้วเนี่ย เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จะถูกบรรจุอยู่ในละอองเรณูครับ แล้วก็เกิดกระบวนการที่สองของพืช นั่นก็คือขบวนการถ่ายละอองเรณูหรือ pollination ครับ คือการที่ละอองเรณูเนี่ยจะไปตกที่ต่างๆ ซึ่งอาจจะไปด้วยลมก็ได้นะครับ หรือไปด้วยสัตว์ก็ได้ ถ้าเป็นลักษณะทรงกลมๆเล็กๆ นั่นคือการไปด้วยลม แต่ถ้าเกิดเป็นภาพที่เป็นสีส้มกับสีเหลืองนะครับ อันนั้นจะไปด้วยนะครับนะสัตว์ ซึ่งสังเกตว่ามันอาจจะเป็นร่องนะครับ หรืออาจจะเป็นหนาม ซึ่งจะช่วยทำให้เกาะเกี่ยวกับขาของแมลงเนี่ยได้นะครับ การถ่ายละอองเรณูครับมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือการถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกัน หรือดอกต่างดอกกันแต่ในต้นเดียวกันนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าการผสมตัวเอง ซึ่งลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ได้พันธุ์แท้ กับอีกแบบหนึ่งครับ คือการถ่ายละอองเรณูข้ามดอกนะครับ หรือ cross pollination ตรงนี้จะทำให้เกิดการ variation หรือขอโทษ variation หรือเกิดการผันแปรทางพันธุกรรมนะครับ ก็ทำให้เกิดความหลากหลาย ซึ่งนำไปสู่วิวัฒนาการหรือ evolution นั่นเอง ต่อมาครับเป็นขั้นตอนที่สาม ก็คือขั้นตอนของการปฏิสนธิ ในการปฏิสนธิของพืชดอกจะแตกต่างจากการปฏิสนธิของพืชทั่วๆไป ตรงที่จะมีการปฏิสนธิสองครั้ง ปฏิสนธิครั้งที่หนึ่งจะเป็นการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มกับ egg ปฏิสนธิครั้งที่สองครับจะเป็นการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มกับ central cell หรือเราจะเรียกว่า polar nuclei ก็ได้ก็คือเป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียสสองอันนั่นเอง แต่ก่อนที่จะปฏิสนธิได้ต้องผ่าน synergid ครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการคัดเลือกสเปิร์มให้เข้าไปผสมนะครับ เมื่อผสมเสร็จแล้วนะครับ จะเกิดองค์ประกอบสองส่วนก็คือไซโกตนะกับเอนโดสเปิร์ม ซึ่งการปฏิสนธิคู่แบบนี้จะพบเฉพาะในพืชดอกเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ การปฏิสนธิคู่หรือ double fertilization จะพบในพืชดอกเท่านั้น พืชดอกจะแบ่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นพวกมอส เป็นพวกเฟิร์น เป็นพวก liverwort หรือเป็นพวกสน จะไม่ได้มีการปฏิสนธิคู่นะครับ ข้อดีของการปฏิสนธิคู่คือนอกจากได้ต้นอ่อนแล้วยังได้อาหารเลี้ยงต้นอ่อนด้วย ซึ่งทำให้เมล็ดนั้นสามารถพักตัวอยู่ได้นานนั่นเองนะ โครงสร้างของเมล็ดนั้นเปลี่ยนแปลงมาจากออวู ส่วนที่หนึ่งครับ คือส่วนที่เปลี่ยนแปลงมาจากผนังของออวูหรือ integument ส่วนนี้คือเปลือกหุ้มเมล็ด ซึ่งทำหน้าที่ในการป้องกันการงอก นอกจากนั้นครับ เปลือกหุ้มเมล็ดบางชนิดอาจจะช่วยในการกระจายพันธุ์ อย่างเช่นเปลือกเมล็ดที่ลักษณะเป็นขน หรือลักษณะเป็นปีกครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในการกระจายพันธุ์ของเมล็ดด้วย ส่วนที่สองของเมล็ดนั่นคือส่วนของต้นอ่อนหรือ เอม บริโอ ประกอบด้วยขนอ่อนหรือพลูมู บางคนเรียกว่ายอดอ่อนครับ ซึ่งอนาคตก็จะเป็นส่วนของลำต้นต่อไป ส่วนที่สองก็คือส่วนของใบเลี้ยงซึ่งทำหน้าที่ในการสะสมอาหารและป้องกันในส่วนของ plumule หรือขนอ่อนเอาไว้ ส่วนที่สามครับคือ caulicle หรือลำต้นอ่อนซึ่งจะแบ่งเป็นลำต้นเหนือใบเลี้ยงและลำต้นใต้ใบเลี้ยงนะครับและส่วนที่สี่ก็คือส่วนของ radicle หรือส่วนของรากแรกเกิดซึ่งจะเจริญไปเป็นรากแก้วได้นี่คือส่วนของ เอ็ม บริโอ ส่วนที่สามครับคือส่วนของ endosperm ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงต้นอ่อนในเมล็ดในพืชบางชนิดครับอาจจะมี endosperm ตลอดอายุของเมล็ดเมล็ดแบบนั้นเราเรียกว่าเมล็ดแบบ albuminous ส่วนเมล็ดอีกแบบหนึ่งครับอาจจะมีการสะสมของ endosperm อยู่แค่ช่วงระยะหนึ่งจากนั้นจะทำการย้าย endosperm ครับเอาไปเก็บไว้ที่ใบเลี้ยงเมล็ดแบบนั้นเราเรียกว่า ex albuminous ตัวอย่างของเมล็ดที่เป็นใบเลี้ยงคู่แล้วเป็น ex albuminous ก็คือพืชตระกูลถั่วครับสังเกตว่าพืชพวกนี้ครับจะมีใบเลี้ยงที่ค่อนข้างหนาเพราะว่ามีการย้ายอาหารจาก endosperm เอามาเก็บไว้ที่ใบเลี้ยงหมดแล้วแต่ก็มีพืชใบเลี้ยงคู่บางชนิดครับเช่นละหุ่งหรือกาแฟพวกนี้ครับยังคงที่จะมี endosperm เหลืออยู่นะครับนั่นหมายความว่ามันก็จะมีพืชใบเลี้ยงคู่บางชนิดครับที่เลือกจะเป็น albuminous ก็คือเป็นพืชที่ยังคงมี endosperm เหลืออยู่ดังนั้นการที่เรียนทานกาแฟหรือเครื่องดื่มกาแฟเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่ากาแฟเนี่ยเขาสกัดมาจาก endosperm นะ ต่อมาครับเมล็ดของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับพวกนี้ใบเลี้ยงจะมีขนาดเล็กมีใบเลี้ยงหนึ่งใบใบเลี้ยงหนึ่งใบนั้นเรียกว่า scutellum เพราะว่าอาหารยังคงสะสมไว้ใน endosperm การที่มีใบเลี้ยงแค่หนึ่งใบเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้ตัวต้นพืชเนี่ยนะครับหรือใบเลี้ยงเนี่ยเจริญขึ้นมาเหนือดินได้เพราะนั้นเวลาที่เมล็ดพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะงอกเนี่ยมันจึงต้องมีปลอกนำทางนะครับซึ่งปลอกนำทางตรงนี้เราเรียกว่า coleoptile ซึ่งทำหน้าที่ในการป้องกันยอดขณะที่งอกอ่ะเรามาดูกันครับว่าไอตัวปลอกหุ้มยอดหรือ coleoptile เนี่ยทำงานอย่างไรต้องย้อนกลับมาที่พืชใบเลี้ยงคู่ครับพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยเวลามันงอกเนาะมันจะดึงใบเลี้ยงขึ้นมาเหนือดินด้วยเพื่อทำให้ใบแท้เนี่ยปลอดภัยเวลางอกขึ้นมาคราวนี้ใบเลี้ยงขึ้นมาเหนือดินได้ต้องมีส่วนไหนเจริญดี ส่วนที่ต้องเจริญดีคือส่วนนี้ครับชื่อว่า hypocotyl เมื่อ hypocotyl เจริญดีครับจะดึงใบเลี้ยงขึ้นมาเหนือดินการงอกแบบนี้จะทำให้ใบเลี้ยงปลอดภัยและทำให้ยอดอ่อนปลอดภัยการงอกแบบนี้เราเรียกว่า epigeal นะครับหรือการงอกแบบที่ใบเลี้ยงอยู่เหนือดิน แต่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวทำแบบนี้ไม่ได้ครับดังนั้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะต้องมีการสร้างปลอกหุ้มยอดก็คืออันนี้ครับ coleoptile ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นท่อนำทางสำหรับให้ใบแท้เนี่ยเดินทางผ่านท่อนำทางนี้ขึ้นมานะครับ นะการงอกแบบนี้เรียกว่าไฮโปเจียลอ่ะจบเรื่องโครงสร้างของเมล็ดต่อไปเป็นเรื่องผลครับผลเนี่ยเรา จะบอกเลยว่ามันพบเฉพาะพืชดอกเท่านั้นเพราะว่าผลเนี่ยเปลี่ยนมาจากเกสรเพศเมียดังนั้นถ้าเกิดเขาไม่มีดอกเขาจะไม่สามารถมีผลได้ดังนั้นสนแปะก๊วยปรงหรืออะไรเงี้ยครับจะไม่สามารถสร้างดอกได้ก็จะไม่มีผลนะดังนั้นถ้าเกิดเป็นพวกสนเป็นพวกปรงเนี่ยเราจะไม่เรียกผลนะเราจะเรียกมันว่าโคนนะครับจะเรียกว่าโคนนะผลเนี่ยใช้เป็นคำสงวนสำหรับพืชดอกเท่านั้นนะโดยเราแบ่งประเภทของผลเนี่ยตามเกสรตัวเมียที่อยู่ในดอกนะครับถ้าหนึ่งดอกมีหนึ่งเกสรตัวเมียเนี่ยเราก็จะเรียกว่าผลเดี่ยวนะครับแต่ถ้าเกิดหนึ่งดอกนะครับมีหลายเกสรตัวเมียผลแบบนี้เราเรียกว่าผลกลุ่มนะครับและสุดท้ายถ้าหนึ่งดอกมีหนึ่งเกสรตัวเมียแต่เกสรตัวเมียดันมาเชื่อมกันหรือดันมาชนกันอย่างนี้เรียกว่าผลรวมนะครับเทคนิคในการช่วยจำง่ายๆมากเลยครับก็แทนเด็กนักเรียนคนนี้นะครับเป็นดอกไม้มือที่พนมอยู่คือเกสรตัวเมียหนึ่งดอกหนึ่งเกสรผลเดี่ยวหนึ่งดอกตั้งแต่สองเกสรขึ้นไปนะครับอันนี้ผลกลมหนึ่งดอกหนึ่งเกสรแต่เกสรตัวเมียของดอกอื่นๆมันดันมาเชื่อมหรือมันดันมาชนกันอย่างนี้ทำให้เกิดผลรวมนั่นเองนะแบบง่ายๆอ่ะซึ่งถ้าเกิดเราจะดูผลเดี่ยวผลกลุ่มผลรวมเนี่ยต้องดูตั้งแต่ตอนพัฒนาดอกอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นมะม่วงส้มมังคุดเนี่ยจะสังเกตว่าอันนี้เป็นดอกช่ออันนี้เป็นดอกเดี่ยวอันนี้เป็นดอกเดี่ยวเราไม่ได้สนใจเลยครับว่าเป็นดอกเดี่ยวหรือดอกช่อเราสนใจแค่ในหนึ่งดอกนั้นมีหนึ่งเกสรตัวเมียถ้าหนึ่งดอกนั้นมีหนึ่งเกสรตัวเมียแบบนี้แล้วเราก็เป็นผลเดี่ยวแน่นอนถัดมาครับดอกจำปีดอกเดี่ยวดอกบัวดอกเดี่ยวครับสตรอเบอรี่ดอกช่อเราไม่ได้สนใจหรอกครับว่าเป็นดอกเดี่ยวหรือดอกช่อเราสนใจแค่ว่าในหนึ่งดอกมีหลายเกสรตัวเมียหรือเปล่านี่จำปีครับหนึ่งดอกมีประมาณเก้าเกสรตัวเมียดอกบัวครับหนึ่งดอกมีสักประมาณยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบเกสรตัวเมียและสตรอเบอรี่เนี่ยมีเป็นร้อยเลยนะครับในหนึ่งดอกดังนั้นถ้าเกิดหนึ่งดอกแบบนี้ครับมีหลายเกสรตัวเมียแบบนี้แบบนี้ให้ผลกลุ่มแน่นอนนะครับและสุดท้ายครับอันนี้ต้องเป็นดอกช่อนะครับอันนี้เป็นช่อดอกตัวเมียของขนุนอันนี้เป็นช่อดอกตัวเมียของหม่อนและนี่เป็นช่อดอกของลูกยอสังเกตนะครับว่าผลของขนุนเอยผลของยอขอโทษผลของหม่อนเอยหรือผลของยอเอยเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามันดูคล้ายกับผลเดี่ยวมากเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผลที่นักเรียนเห็นครับมันมาประกอบจากผลย่อยๆจำนวนมากนั่นหมายความว่าผลที่เธอเห็นตรงนี้ครับมันไม่ใช่ผลเดี่ยวแต่มันเป็นผลย่อยๆรวมกันจำนวนมากจากดอกหลายๆดอกผลแบบนี้ครับแม้ว่าหนึ่งดอกจะมีหนึ่งเกสรตัวเมียเนาะดูเป็นเหมือนผลเดี่ยวแต่ผลอันที่เป็นคล้ายๆผลเดี่ยวย่อยตรงนี้ครับมันมารวมกันแบบนี้ ผลแบบนี้เรียกว่าผลรวมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากดอกช่อเท่านั้นนะครับ ดอกเดี่ยวจะไม่ทำให้เกิดแบบนี้นะครับ แล้วดอกช่อแบบนี้จะต้องเป็นดอกช่อที่อัดแน่นด้วย อย่างเช่น ช่อดอกของขนุน ช่อดอกของหม่อน หรือช่อดอกของลูกยอ ก็หวังว่าคลิปการทบทวนการสอนนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนในการเตรียมตัวสอบกลางภาคนะครับ ขอโทษปลายภาคนะครับ สำหรับวันนี้คงแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ